โอ้ต้นมะละกอล้มค่ะทุกคน นี่ลูกค้าเขามาพักเขาเอามาวางไว้ตรงนี้ค่ะ ล้มสลีเอียงเงียงล้มสลีเอียงเงียงเลยโอ้โห น่าสงสารเดี๋ยว ปูนาวันนี้เอาไม้มาด้วยเนี่ยจะลองมาค้ำดูนะคะทุกคนว่าเขาจะขึ้นเขาจะค้ำขึ้นไหมมาดูกันนะคะอุ้ยน่าเสียดายนะมะละกอต้นนี้ดกมากเลยอะ มาค่ะทุกคนมาดูกันนะ ว่าปูนาจะค้ำได้ไหม นี่ค่ะทุกคนมะละกอค่ะทุกคนที่เก็บไป ในที่สุดเราก็สามารถตั้งขึ้นมาได้ค่ะทุกคนให้คุณสามีมาช่วย มาช่วยตั้งโอ้ยเกือบแล้วเกือบตัดไปแล้วนะคะเกือบตัดต้นไปแล้วเดี๋ยวปูนาจะ เก็บเอามะละกอนะคะแล้วก็ ดูที่มะละกอ โอ้ได้มะละกอเยอะนะคะทุกคน โอ้ยเอาร่วง จะกินทันไหมเนี่ยจะกินทันไหมเนี่ย อันนี้จะเอาไปปลูกที่บ้านนะคะทุกคน เออ หนักมากเลยอ่ะ ตอนนี้ปูนาก็ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ไปเติมคงเติมของอยู่ในบ้านเรียบร้อยมะละกอก็เอาตั้งไว้เรียบร้อยค่ะ มาเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกัน ก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะทุกคน ปูนาจะไปซื้อแซนด์วิช โอเคทุกอย่างเรียบร้อยตรวจสภาพบ้านเรียบร้อยนะคะ ดูก่อน อันนี้ห้องนอนที่สองนะคะทุกคน ห้องนอนที่สาม ห้องนอนที่สี่เรียบร้อย ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน โอเค ทุกอย่างดูดี ครัวสะอาดสะอ้าน เดี๋ยวล้างมือก่อนแป๊บหนึ่งเสร็จสับภารกิจ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันค่ะ The hose is working, right?
No, yeah, the hose works, but I just can't get the sprayer off of it.
โอเคมาทุกคนได้เวลา
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, oh, oh,
Fresh bake Cuban bread เห็นไหมคะร่อน มาดูข้างในดูขนมปังค่ะทุกคน It's so <laughs> It's a long bread. Oh my God.
Channeling wind and rain.
That is taller than you.
Some kind of butterfly.
Bread is taller than you.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
ขนมปัง ขนมปังยาวมาก ขนมปังยาวมาก
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, oh, oh.
นี่ทุกคนมะละกอที่เอามาจากบ้านเช่านะคะ เดี๋ยวจะไปแบ่งให้เพื่อนคนเวียดนาม กินไม่หมดหรอกคนเดียวนี่ เห็นไหม เราต้องเอาไปแบ่งให้เพื่อนข้างบ้านนะคะทุกคน ก็จะเอาลูกที่มันมันไม่สุกนะให้เพื่อนเขา นี่ลูกอย่างนี้ ลูกที่สุกเราก็จะเก็บไว้ ส่วนมากมันจะเป็นลูกสุกทุกคน แต่ลูกมันไม่ใหญ่ มันเป็นลูกเล็กอ๋อดูสิตรงนี้มีอีกไหม อันที่สุกนี้เราก็จะไปใส่ เอาไปโยนใส่สวน นี่ลูกอย่างนี้ เอาไปให้เพื่อนคนเวียดนามทุกคน เห็นไหมคะ ไปแบ่งชาวบ้านเขากิน เรากินไม่หมดหรอก ยังมีอีกไหม?